สาวเอ็กซ์เพรสเชิญค่ะ น้องแพรวสมศรีพลอยประเสริฐมา
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์ผู้บรรยาย ผู้ดูแลศูนย์แล้วก็พี่เลี้ยง นักศึกษารุ่นที่สี่สิบเจ็ด แล้วก็สมาชิก นักศึกษารุ่นที่สี่สิบแปดเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อสมศรีพลอยประเสริฐค่ะ บ้านอยู่เกาะกวาง ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะแล้วก็คนที่แนะนำมาก็บอสเนี่ยค่ะ
บอส
ค่ะคุณธงศักดิ์จินตการเลิก เสียงสั่นไปนิดนะมั้ย
กอดไว้แล้วไม่สั่นแล้ว
ครั้งแรกบอสเขาก็ชวนทั้ง ชวนทั้งปอบประโลมทั้งข่มขู่ ยังไงก็ ยังไงก็ไม่มาค่ะยังไงก็ไม่มาเพราะว่าเราไม่ใช่แนวนี้อะค่ะ เป็นคนที่ใจร้อนมากแล้วก็ดุ
จริงอ่ะ
ค่ะ
เห็นยิ้มอย่างเดียว
จนกระทั่งมีอาจารย์คืออาจารย์บุญเอิบก็โทรไป แล้วก็ยกเลิกบอกไม่ไม่มาเรียนแล้วค่ะยกเลิก แต่ไม่รู้สาเหตุอะไรพอถึงวันมาจริงๆมามาค่ะและครั้งแรกที่มาถึง พอไม่รู้จักหลวงพ่อ ไม่รู้จักเลยพอมาถึงได้ยินเสียงประทับใจครั้งแรก ครั้งแรกในในเสียงวลีที่หลวงพ่อได้พูดออกมาจนณบัดนี้ก็ยังตาตึงอยู่ในใจตลอดเวลาค่ะ
โอ้
ค่ะแล้วก็อะไรอีกคะพี่
อะไรอีกเหรอ ก่อนเรียนเป็นยังไงหลังเรียนเป็นยังไง
ก่อนเรียนก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า จะไม่มา
อืม
ค่ะจะไม่มาเลย พอพอได้เข้ามาเรียนปุ๊บได้สัมผัสจากเสียงของหลวงพ่อณวันนี้คือขอบอกว่าจะทำฝันของหลวงพ่อตราบที่ร่างกายเรายังยังพอไหวอะค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เรียนจบแล้วจะแนะนำใครบ้าง
เอ่อเรียนจบเหรอคะแนะนำสามีค่ะแต่เขาปฏิเสธค่ะ ค่ะ เพราะทุกวันนี้หลังจากเลิกเรียนก็ไปนั่งเฝ้าเขาทานเหล้าทุกวันค่ะ ค่ะแต่ก็ยังมาเรียนได้เพราะเขาไม่ห้ามแต่เขาไม่มาค่ะ
จะให้บอสไปชวนให้ไหม สุดท้ายอยากขอบคุณใครลูก
สุดท้ายก็อยากขอบคุณทุกๆคนอาจารย์แล้วก็บอส ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งสถานที่ณที่นี้ ทุกๆอย่างในโลกมันจะมีสองด้านเสมอทั้งด้านดีและไม่ดีแต่เราจะขอเอาที่ด้านดีไว้อย่างเดียวเป็นที่ประทับใจตลอดไปค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ แม่ค่ะแม่ชื่ออะไร ไม่เป็นไร ชื่ออะไรจ๊ะ
เรนูแทรกค่ะ
ไม่เป็นไร ปัจจุบันแม่อยู่ที่ไหน
อยู่คุงค่ะ
อยู่กับใคร อยู่กับเตีย และสาเหตุที่แม่มาเรียนนะจ๊ะ แม่ทราบจากใคร
โอ้ค่ะ
น้องโอ น้องโอคือลูกสาวเป็นพี่เลี้ยง
ลูกสาวจ้ะ
แล้วก่อนเรียนเป็นยังไงแม่ก่อนเรียนน่ะ
ดีมากค่ะ
ไม่ก่อนเรียนน่ะก่อนเรียน แม่พูดดังๆไม่เป็นไร
เคยมาเรียนกับนานาไง
เอามาเรียนกับนานา
เคยเรียนกับน้องสาว
น้องสาวอะ
อ๋อ เคยเรียนแล้ว
มาแล้ว
ที่ไหนคะ
มาที่นี่ค่ะที่ที่อันเก่า
ที่อันเก่าอ๋อ
อันเก่าเลยสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะแต่หลับ
หลายปีแล้ว แต่หลับ
แต่หลับ
เลยไม่มา
แล้วคราวนี้หลับไหม
นี
หลับ่
แล้วคราวนี้ดีไหมแม่
ดีมากค่ะ
เหรอดีมากดียังไงอะแม่ลองพูดพูดไปเนี่ยไม่เป็นไร ไม่มีใครสนใจฟังเราหรอก
พอแล้ว
อ่ะ
ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
แม่รู้ตัวเปล่าว่าแม่เรียนแล้วแม่สวยขึ้นอ่ะ
โอ้
เอ้ย ขอเสียงปรบมือค่ะ
โอ้สุดยอดอ่ะหนูไปส่งแม่ลูก ไปส่งแม่ โอ
เตรียมมาตั้งเยอะ
้
พี่วาลีเชิญเลยค่ะ เชิญเลยคุณครู
ชื่อวารีนามสกุลดีพื้นนะ ก็เหตุที่ได้มาเรียนนะก็
ปัจจุบันค่ะ
อ๋อปัจจุบันนะข้าราชการบำนาญค่ะ
ข้าราชการ อ่า
อยู่ที่
ก็อยู่ที่เกาะตะเคียนค่ะบ้านเดียวกับสมพร <laughs> หมู่บ้านเดียวกันเป็นเป็นพี่ของ คุณสมพรที่พูดเก่งๆ
อ่าจ้ะ
<laughs> เอ่อ
สาเหตุที่แม่มาเออ
เหตุที่ได้มาเรียนนะฮะก็ ก็จริงๆแล้วตั้งใจมานานแล้วค่ะอยากมานานแล้วเพราะว่าเพื่อนๆคุณครูด้วยกันแล้วก็อาจารย์ที่โรงเรียนศรียาค่ะเขาเขาเคยมาเรียน ก็ชวนมาตั้งแต่เรายังไม่เกษียณโอ้ยหนูไม่ว่างเลยไม่ว่าง วุ่นมากวุ่นมาก มากมายที่ปฏิเสธเข้าไปแต่ใจก็ ความรู้สึกเราก็เป็นคนต้องการ สิ่งตรงนี้บ้างนะ
อ่า
อยากเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรกันทำแบบไหนเดินจงกรมทำอย่างไร นั่งสมาธิที่ถูกต้องทำอย่างไร ก็สอนนักเรียนก็สอนให้นิ่งๆเฉยๆไปเพราะมีสมาธิที่โรงเรียนนะฮะตอนนั้น
ค่ะ
ก็สอนไปโดยที่คุณครูก็ไม่มีความรู้ ค่ะก็ สงบนิ่งไปคงจะมีสติอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้เองสอนไปเอง ตอนนี้ก็สาเหตุที่ได้มาเรียนก็ น้องสาเพื่อนสมพร น้องอุตสาที่เป็นพี่เลี้ยงอ่ะ
ค่ะ
เพื่อนสมพรสมพรก็ก็มาชวนไปเรียนไหมตอบทันทีเลย
ไม่
ว่าไป
อ๋อ
เพราะว่าโอเคมีเพื่อนแล้วแล้วเราก็ว่างแล้ว
ค่ะ
ฮะ ก็ตอบทันทีเลยว่าไปแต่ไม่คิดว่าจะมาหกเดือน เพราะทางบ้านเนี่ยไม่พร้อมค่ะไม่พร้อมที่จะอ่ามาได้หกเดือนแต่มาได้
ค่ะ
ก็เนี่ยพูดเหมือนสมพรนะว่าสามวันก่อนก็น่าจะได้นะ <laughs> เอาแค่วิธีปฏิบัติให้ถูกต้องเอาไปใช้บ้านเรา ว่าต้องการแค่นี้เอง เอ๊ะมามาทำไมเรามาได้สมพร เรารู้สึกมีความสุขที่ได้มา ก็บอกทางบ้านว่าแม่มีความสุขนะไม่ว่าแม่นะ อะไรอย่างนี้ห้ามว่ากัน
อืม
<laughs> เพราะแม่มีความสุขทางนี้แล้วอยากมาทุกวันเลยเพราะเราว่างแล้วเตรียมตัวอาบน้ำทาแต่วันทุกวันแต่วันนี้ไม่ได้อาบน้ำหรอก เพราะว่าไปปิดทองมาหัวหูยุ่งเหยิง <laughs> ลมมันพัดแรงวันนี้อาจจะสวยไม่เท่าที่ควร <laughs> เอาถึงไหนแล้วล่ะครูอ้อย
ค่ะ ก่อนก่อนก่อนเรียน
เอ่อเหตุที่มาก็พอได้เนาะ
ก่อนเรียนเป็นยังไงคะความรู้สึกในเรื่องสมาธิ
อันนี้ก็ อ๋อ ก่อนเรียนตอนนั้นก็ มันยังบ้าวุ่นอยู่เนาะความเป็นครูเนี่ยมันวุ่นวายมาก
ค่ะ
ชีวิตเราวุ่นวายเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยแทบขาดใจนะ เพราะขนาดครูรุ่นเก่าเนี่ยซึ่งยี่สิบปีหลัง ก่อนเกษียณเนี่ยนะ
ค่ะ
วุ่นเหมือนปัจจุบันที่เด็กบรรจุใหม่ๆเนี่ย <laughs> หลานนะลูกสมพรบอกว่าถ้าใครบอกว่าเป็นครูแล้วสบายเขาจะ
ตบมือตบมือ
เขาเขาเขาจะเออไม่ไม่อยากพูดนะมันไม่เพราะอันนี้เรื่องจริงเลยเออจริงๆเลยป้าเชื่อหลานเนี่ยคือเป็นป้าเขาอะเนาะ เออ มันเหนื่อยมากแต่ ตอนนี้ก็ทำมาเนี่ยรู้สึกมีความสงบนิ่งแล้วก็มีความสุขและคิดว่าตัวเองมาถูกทางแล้วก็รู้สึกมีบุญ ที่ได้ตัดสินใจมา ภูมิใจปลื้มใจมากที่ได้ตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้และเราทำได้เรารู้สึก แบบ อะไรอ่ะ ไม่มีขี้เกียจสักวันนะที่หยุดไปก็คือปีธุระ
สุดยอด
ฮะ ไม่มีขี้เกียจสักวันเดียวอยากมา แล้วก็คุยกับสมพรนะตอนมามากับสมพร ก็คุยกันมาตลอดทางเออเราทำได้เนาะสมพร เรามีความสุขกันเราไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้ ฮะอิ่มอกอิ่มใจฮะรู้สึกมีความสุขแล้วก็ชอบหลวงพ่อ
ค่ะ
ชอบไม่เคยไม่เคยคือเป็นคนที่ไม่เคยเข้าถึงพระถึงเจ้ามากมาย
ค่ะ
ก็ได้ มาสัมผัสกับหลวงพ่อได้รู้จักหลวงพ่อ ได้ยินเสียงอย่างที่น้องว่ามันประทับใจมาก อยากฟัง เสียงท่านที่แอบฟังอัดวีโอกลับไปฟังที่บ้านอีกนะนั่งอัดโทรศัพท์ไปฟัง
แล้วหลังจากเรียนจบแล้วพี่วาลีนับใครแนะนำใครมาบ้างคะ
หลังจาก ก็แนะนำมาแนะนำคนที่คิดว่าเขาน่าจะมาได้ มีความพร้อมด้าน อะไร อารมณ์
ค่ะ
อาจความแบบ แบบเราๆเนี่ยนะ
ค่ะ แนะนำได้กี่คนคะ
อืม ก็หลายคนอยู่นะแต่
เอาใบสมัครไปยังคะ
<laughs> ไม่ได้เอาไปฮะแค่ว่าแนะนำก่อนแต่ว่า เขาก็มีใจแบบเรานะฮะเขามีใจ
ค่ะ มาฟังก่อน
มีใจชวนเข้ามาฟังก่อน แต่ มีก็ยังติดธุระกันอยู่อีกคนหนึ่ง เป็นเป็นเพื่อนครูด้วยกันเนี่ยนะฮะเขาก็ พร้อมมาแต่ว่าเรายังไม่ว่างที่แรกที่แรกนัดกันจะชวนเขามาเสาร์อาทิตย์นี้
ค่ะ
เพราะวันธรรมดาเขาจะไปเต้นรำ
อ๋อ
<laughs> กลางคืนอย่างเงี้ยเขาจะไปเต้นรำกัน
ค่ะ
ฮะ เพื่อนคนเนี้ยก็มีแววที่จะมาคนหนึ่งฮะแต่คนอื่นก็เดี๋ยวก่อนนะยังติดธุระอยู่ ก็เขาก็อยากมานะเขาก็เหมือนชอบ
เอาเป็นว่าวันปฐมนิเทศจำได้ป่ะว่าวันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดหรือเปล่า
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองมีนา
สิบสองมีนา
นะคะ อ่าสุดท้ายอยากขอบคุณใครบ้างคะ
อ๋อก็อยากขอบคุณ อาจารย์ทุกท่านที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็ ขอบคุณหลวงพ่อที่ มา บรรยายให้เรารู้สึกซาบซึ้งและประทับใจและศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณครูอ้อย
ค่ะ
แล้วก็พี่เลี้ยงทุกท่านนะฮะ แล้วก็คุณคุณ
ผมศักดิ์
พงศักดิ์ค่ะก็ทุกคนเลยค่ะมี จิตใจดีงามทำให้เรารู้สึกอบอุ่นที่อยากมาเนี่ยคือเหมือนคิดถึงอ่ะ
คิดถึงเนอะ
คิดถึงอ่ะคิดถึงกันนะคะ
อยากพูดอะไรอีกพูดเลยสุดท้ายนะให้พูด
ก็ขอแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆนักเรียน
พี่เลี้ยง
ที่เลี้ยง เพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกอะไร
เพื่อนๆก็คือเพื่อนๆ
เพื่อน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 นักศึกษาเออเพื่อนเพื่อนนักศึกษาสมาธิ
อ่าเพื่อนอาสาเออ
<laughs> เรื่องตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอ้เป็นครูยังตื่นเต้นอีก
เรื่องสี่แปดทุกท่าน จริง เอ่อ มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันทุกคนนี่นี่คือความสุขตรงนี้ที่เราได้รับเพราะทุกคนทุกคนน่าจะเป็นผู้มีศีลเสมอกันเขาว่าอย่างนี้ทำให้เรารักกันก็รู้สึกประทับใจทุกอย่างอ่ะ รวมรวมทั้งสถานที่
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
ก็ สะอาดสะอ้าน
พี่วาลีพร้อมเป็นพี่เลี้ยงไหมคะ
ก็พร้อมได้พอได้ <laughs> ได้ค่ะ
ไม่เพราะว่า เพราะว่ารุ่นสี่เจ็ดเขาทำให้เราตานี้ตาเราจะต้องทำ
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจ ค่ะ
ทำให้เขาใช่ไหมคะเพราะเป็นนโยบายของหลวงพ่อ
ค่ะได้ได้ค่ะ ได้ค่ะก็สั่งเสื้อแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์
โอ้โห โอเคค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่วาลีด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ